สวัสดีครับ หลายคนน่าจะอยากลงทุนในบริษัทระดับโลก แต่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แล้วก็ดูยุ่งยากใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาสรุปทุกขั้นตอนการลงทุนในดัชนี S&P 500 แบบฉบับคนไทยที่เข้าใจง่ายๆ รับรองว่าฟังจบแล้วเริ่มต้นได้ทันทีเลยครับ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเคยคิดแบบนี้กันใช่ไหมครับ ว่าแหมอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีเจ๋ง ๆ ระดับโลกกับเขาบ้าง แต่พอจะเริ่มจริง ๆ ก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อดี ไม่ต้องกังวลครับ วันนี้เราจะมาคลายทุกข้อสงสัยให้เอง
เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า ว่าเจ้า S&P 500 ที่ได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนั้น
ให้คิดภาพตามง่ายๆนะครับ การลงทุนใน S&P 500 เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราซื้อหุ้นของบริษัทอเมริกัน ที่ใหญ่และเจ๋งที่สุด 500 บริษัท ด้วยการคลิกซื้อแค่ครั้งเดียวครับ บริษัทเหล่านี้รวมกันแล้วมีมูลค่าแบบ 80%ของตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมดเลยนะ พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังลงทุนไปกับภาพรวมของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ
และจุดที่ทำให้มันน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ตัวเลขนี้ครับ ประมาณ 10%ต่อปี นี่คือผลตอบแทนเฉลี่ยในระยะยาวที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับการลงทุนหลาย ๆ อย่างในบ้านเราเนี่ย ถือว่าน่าประทับใจมากเลยทีเดียวสำหรับการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว
นี่แหละครับ คือเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้นักลงทุนไทยหลายคนหันมาสนใจ S&P 500 กันมากขึ้น คือมันช่วยเรากระจายความเสี่ยง พาเงินของเราไปเติบโตในตลาดโลก แถมยังลงทุนง่ายๆ สบายๆ แบบ Passive ไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอเลือกหุ้นเองให้ปวดหัวด้วยครับ แค่ปล่อยให้เวลาทำงานให้เรา
โอเค พอรู้แล้วว่ามันน่าสนใจขนาดนี้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วคนไทยอย่างเราเนี่ยจะเข้าไปลงทุนได้ยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ
หลักๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ 2 ทางเลือกยอดฮิตเลย ซึ่งแต่ละทางก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แบบแรกก็จะเน้นง่ายสะดวกสบาย ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเน้นเรื่องต้นทุนที่ถูกกว่า แล้วเราก็ควบคุมเองได้เต็มที่ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ
สไลด์นี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มาดูกันทีละข้อเลย อย่างแรกเรื่องความสะดวก โอ้โห กองทุนรวมไทยนี่กินขาดเลยครับ ง่ายมาก ๆ ใช้แอปธนาคารที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ แต่พอเราเลื่อนมาดูช่องค่าธรรมเนียม จะเห็นเลยว่าต่างกันเยอะมากมากๆ ซื้อตรงเนี่ยถูกกว่าเป็น 10 10 เท่าเลยนะครับ ซึ่งในระยะยาวส่วนต่างตรงนี้มันคือเงินก้อนใหญ่เลยนะ นี่แหละครับคือจุดที่ต้องตัดสินใจ จะยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อความสะดวกสบาย หรือจะยอมยุ่งยากขึ้นอีกนิดเพื่อประหยัดต้นทุน
ฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะปวดหัวกับเรื่องเอกสาร เรื่องแลกเงินอะไรให้วุ่นวาย บอกเลยว่ากองทุนรวมไทยที่ไปลงทุนต่อใน S&P 500 หรือที่เขาเรียกกันว่า Feeder Fund เนี่ย คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้วครับ ง่ายจบในแอปเดียว เริ่ม DCA ได้ทันทีเลย
เอาละครับ พอเราเลือกเส้นทางที่เหมาะกับเราได้แล้ว ทีนี้มาดู 4 สเต็ปง่ายๆ ที่จะพาเราไปเริ่มต้นลงทุนกันจริง ๆ เลยดีกว่าครับ
มันง่ายแค่นี้เลยครับ สเต็ปแรกถามตัวเองก่อนเลยว่าเราลงทุนเพื่ออะไร จะถือยาวแค่ไหน พอเป้าหมายชัด สเต็ป2ก็มาเลือกวิธีที่เหมาะกับเรา จะเอาแบบง่ายๆ ผ่านกองทุนไทย หรือจะลุยเองแบบซื้อตรง สเต็ป3ก็ไปเปิดบัญชี แล้วก็เลือกกองทุนที่เราจะลง อย่าลืมเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมกันด้วยนะครับสำคัญมาก และสเต็ปสุดท้ายก็แค่เริ่มลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ที่เราเรียกกันติดปากว่า DCA นั่นเองครับ
และจำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เวลาในตลาดสำคัญกว่าจังหวะตลาด คือเราไม่ต้องไปรอให้มีเงินก้อนใหญ่ๆแล้วค่อยเริ่ม การเริ่มลงทุนอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มด้วยเงินไม่เยอะ ในระยะยาวมันสามารถสร้างพอร์ตให้โตเป็นหลักล้านได้เลยนะครับ เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันต้องการเวลาเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุด วินัยนี่แหละครับ คือหัวใจเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเอาเงินไปลงทุน เราต้องมารู้จักอีกด้านของเหรียญกันก่อน เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องเตรียมใจรับมือกับมันให้ได้ครับ ดูจากกราฟนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าความผันผวนเนี่ยเป็นเรื่องปกติสุดๆของตลาดหุ้น ดูอย่างปี 2008 สิครับ ดิ่งลงไปเกือบ 50%หรือล่าสุดอย่างตอนโควิดก็ลงไปหนักเหมือนกัน แต่เห็นไหมครับว่าในท้ายที่สุดตลาดมันก็จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าตกใจแล้วรีบเทขายตอนที่ตลาดกำลังลงเด็ดขาดครับ
นอกเหนือจากความผันผวนของตลาดแล้วนะครับ ยังมีอีก 3 เรื่องที่เราต้องรู้ไว้ 1 คือความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน เงินบาทแข็งหรืออ่อนมีผลกับเงินของเราโดยตรงเลยนะครับ 2 คือความเสี่ยงเรื่องการกระจุกตัว คือตอนนี้หุ้นเทคใหญ่ๆ แค่ไม่กี่ตัวมันมีน้ำหนักในดัชนีเยอะมากๆ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ผลกระทบของค่าธรรมเนียมครับ เห็นตัวเลขแค่ 1%อาจจะดูเล็กน้อย แต่ในระยะยาว 20-30 ปี มันกัดกินผลตอบแทนของเราไปได้เป็นหลักล้านบาทเลยนะ เรื่องนี้ต้องใส่ใจจริง ๆ ครับ
ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือ คุณพร้อมสำหรับการวิ่งมาราธอนครั้งนี้แล้วหรือยัง เพราะการลงทุนใน S&P 500 มันไม่ใช่การวิ่ง100 เมตรที่จะเห็นผลในเร็ววัน แต่มันคือการวิ่งระยะไกล ที่ต้องอาศัยทั้งวินัยและความอดทน เพื่อที่จะเข้าเส้นชัยทางการเงินที่เราตั้งเป้าไว้ครับ
เอาล่ะครับ และก่อนจะจบกันไปในวันนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้น ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชี้นำให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกคนควรศึกษาข้อมูลให้ดี และพิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบ หากมีคำถามหรืออยากให้เรานำหัวข้อไหนมาวิเคราะห์เพิ่มเติมอีก คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ